โอเคครับน้องๆก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง Hard Rider เช่นเคย เอ๊ะไม่ใช่ดิ HARTBEAT RACING นะครับ เปลี่ยนชื่อช่องไปแล้วลืมเท่าที นะครับ วันนี้ก็จะมาครับอัปเดต รถนะครับผมรถเวฟ 110i ของผมนะครับ ว่ารถผมนะครับ ผมไปทำอะไรบ้างนะครับ ก็ นะครับ ก็ตอนนี้ทำเครื่องมาใหม่ด้วยครับ เพราะว่า ลูกสูบแตกนะครับ ไม่รู้ว่าผมขี่ได้ไงนะครับ มันเป็นรอยร้าวนะครับ ไม่รู้ผมขี่ได้ไงนะครับผม นี่เลยนะครับผมเวฟ 110i นี่ครับ ลูกสูบนะครับ เป็นรอยแตกมีรอยแตกตรงนี้นะครับ นี่ครับ มีรอยนะครับ แล้วก็มีรอยร้าวนะครับ ตรงไหนวะผมเห็นเมื่อวานเนี่ย นี่ครับ มันมีรอยร้าวอยู่เป็นรอยร้าวหยิกๆนะครับ มันมีรอยร้าวอยู่นะครับ ก็ ผมขี่ไปได้ไงไม่รู้นะทุกคน ผมยังงงกับตัวเอง ผมขี่ไปได้ไงนะครับ ก็ ยังงงกับตัวเองเลยนะครับผม นะครับ ค่าทำเครื่องก็ประมาณเกือบ 4,000 นะทุกคน ก็เจ็บนะครับ เจ็บหนักสาหัสอยู่นะครับ เปลี่ยนลูกสูบใหม่นะครับ แล้วก็ดูครับ ดูลูกยางโซโลลินครับ ผมขี่ไปได้ไงวะทุกคนดู ลูกยางโซโลลิน ดูมันนั่งก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊กก็สมควรแล้วครับที่จะเปลี่ยนนะ ดูลูกยางนี่ทุกคน บินเลยนะครับผม แม่งต้องแบบ หนักหนาสาหัสขนาดไหนนะครับผม นะครับ โซลารินใหม่นะ ก็เปลี่ยนโซลารินไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ รถตอนนี้นะครับ ก็มีโปรเจกต์ว่าจะเอาท่อไปเปลี่ยนนะครับ เป็นท่อพาหมกนะครับผมของ ช่างต้นพิจิตรนะครับ ก็คุยกับแกแล้วนะครับ เดี๋ยวก็ จะเคลียร์นะครับ รอให้ผมกักตัวอยู่บ้านเสร็จ 14 วันนะครับ ก็ จะเตรียมตัวนะครับ ไปที่ร้านช่างต้นพิจิตรเพื่อไปใส่ท่อผ่าหมกนะครับ ผมก็จองท่อพี่แกแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะจัดให้ทุกคนเลยนะครับผมนะ นี่ ก็ถอดกระจกนะครับ จอดอยู่เฉยๆนะครับ ไม่ได้ไปไหน ใจก็อยากขี่นะครับผมนะ ใจก็อยากขี่นะทุกคนดูนี่ นะครับ ก็อยากขี่แบบ ไปหาพี่เบนซ์นะครับ ไปหาแบบไปสนามอย่างเงี้ยครับ แต่ช่วงนี้นะครับโควิด-19 นะทุกคน เป็นช่วงโควิด-19 ก็ต้องทำใจนะครับ ครับทำเครื่องมาใหม่ด้วยนะครับผมเปลี่ยนลูกสูบใหม่นะครับ <coughs> คว้านมาใหม่นะครับ คว้านใหม่ทำลูกสูบนะครับ เสียงนะครับผมประมาณนี้ เดิมๆนะครับทำลูกเดิมนะทุกคน ยังครับยังไม่มีตังค์ทำเครื่องนะครับ ไอ้ตังทำเครื่องอ่ะผมยังมีนะครับแต่ว่าตังค่าซ่อมค่าเช็คเพราะว่ารถทำเครื่องยังไงมันก็ เข้าอู่ บ่อย 100% แน่นอนนะครับผมก็เลยทำลูกเดิมนะครับทำลูกเดิมแค่คว้านะครับเดี๋ยวก็จะไล่ท่อก่อนนะครับต่อไปก็ค่อยๆครับค่อยๆไปค่อยไปก็น่าจะแคมตามไปเลยครับน่าจะแคมด้วยเลยนะครับ เดี๋ยวก็เอาท่อก่อนนะครับท่อเป็นอย่างแรกก่อนนะครับผมนะก็ขี่ให้เครื่องผมจะ run-in ก่อนผมต้องวิ่ง run-in ให้ได้ 1,000 โลนะครับก็จะได้แบบ ทำได้เลยนะครับต้อง run-in ก่อนต้องให้เครื่องมันเข้าที่เข้าทางครับก่อนจะทำแคมนะครับเพื่อแบบให้เครื่องมีประสิทธิภาพนะครับผม ก็ประมาณนี้นะผมนี่ ทำมาแล้วเรียบร้อยนะครับเปลี่ยนลูกสูบใหม่นะ เปลี่ยนลูกสูบใหม่ คว้านนะครับ บดวาล์วทำวาล์วนะครับผม หลายอย่างครับผม เปลี่ยนโซ่เราลิ้นนะครับเปลี่ยนลูกยางโซ่เราลิ้นนะครับ ทุกคนงงไหมดูว่าผมขี่ไปได้ไงดูทุกคน นี่ ลูกสูบนะครับนี่ลูกสูบ อันนี้เป็นลูกสูบ 110i เดิมๆครับ K03 นะครับผม แล้วก็โซ่เราลิ้นนะครับโซ่เราลิ้นเสียนะทุกคนนี่ ผมขี่ไปได้ไงวะ ก็อัปเดตประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะเอาคลิปลงช่องเลยนะครับก็คลิปนี้น่าจะเพียวๆนะลองดูก่อนจะเพียวหรือตัดนะครับเดี๋ยวมาดูกัน โอเคใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ไปแล้วนะทุกคนสวัสดีครับ